ชาวไร่อ้อยดีใจอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี มีหนังสือถึงโรงงานอนุญาตให้ทดลองเดินเครื่องจักรได้ คาดจะเริ่มหีบอ้อยได้ในคืนนี้ ประมาณ สิบเก้านาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อบ่ายวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธิตินัท มุนิรัตน์อุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี มีหนังสือถึงบริษัทไทยอุดรธานีพาวเวอร์จำกัดโรงงานไฟฟ้า ชีวมวลโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี ตำบลคำบง อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เรื่องให้ทดลองเดินเครื่องจักร โดยระบุว่าตามที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี สั่งการให้ระงับการใช้หม้อน้ำขนาดกำลังผลิต หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อชั่วโมง ทั้งหมด สี่ เครื่องลงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อโรงงานแก้ไขปรับปรุง หรือปฏิบัติให้ถูกต้องตามประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่องมาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับหม้อน้ำ และหม้อต้มที่ใช้ของเหลว เป็นสื่อนำความร้อน และรายงานผลการดำเนินการพร้อมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องมายังสำนักงานอุตสาหกรรมอุดรธานี เพื่อประกอบการพิจารณาทั้งนี้ ให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายใน สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทไทยอุดรธานี พาวเวอร์ จำกัดแจ้งความประสงค์ให้อุตสาหกรรมอุดรธานีพิจารณาให้ใช้หม้อน้ำตามปกตินั้น เพื่อประโยชน์ในการพิสูจน์ว่า บริษัทได้ปฏิบัติตามคำสั่ง และหม้อน้ำไม่อยู่ในสภาพก่อให้เกิดอันตรายความเสียหาย หรือความเดือดร้อนต่อบุคคล หรือทรัพย์สินที่อยู่ในโรงงานหรือที่อยู่อาศัยใกล้เคียง ดังนั้นอุตสาหกรรมอุดรธานี จึงอนุญาตให้บริษัทไทยอุดรธานีพาวเวอร์จำกัดทดลองใช้หม้อน้ำขนาดกำลังผลิต หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อชั่วโมงทั้งหมด สี่ เครื่อง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพ และความปลอดภัย ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาในการทดลองแล้ว ให้ส่งผลตรวจวัดคุณภาพอากาศในปล่อง ระบายอากาศของหม้อน้ำที่ตรวจวิเคราะห์ โดยห้องปฏิบัติการขึ้นทะเบียน กับกรมโรงงานอุตสาหกรรม หากข้อเท็จจริงว่า มีเหตุความเดือดร้อนรำคาญเกิดขึ้นให้บริษัทระงับการใช้หม้อน้ำทั้งสี่เครื่องทันที และปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เหตุเดือดร้อนรำคาญหมดไป ขณะเดียวกันบรรยากาศที่ลานรับซื้ออ้อยโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี ซึ่งยังเต็มไปด้วยรถบรรทุกอ้อยที่จอดรออยู่เต็มลานกว่า สองพัน คันนอนายณัฐพลวิถี รองผวจังหวัดอุดรธานี นายธีรชัยแสนแก้วสสอุดรธานีเขตเจ็ด และนายกสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือนางเทียบจุฑาขาวขำสสอุดรธานีเขตสิบนายจรูญบุหิรัน นายอำเภอบ้านผือและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องลงพื้นที่พบปะให้กำลังใจ พร้อมทั้งแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทราบถึงการแก้ไขปัญหาจากส่วนราชการในเบื้องต้นหลังจากชาวไร่อ้อยทราบข่าวประกาศทดลองเดินเครื่องจักรโรงงานได้ ทำให้ความตึงเครียดเริ่มลดลงมีการมอบดอกไม้ให้กำลังใจคณะทำงานทุกฝ่ายที่สามารถทำให้โรงงานเดินเครื่องต่อได้ นายวรพจน์บุรุษภักดีเลขาธิการสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือไทยอุดรบ้านผือเปิดเผยว่าในวันนี้ได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ทั้งนายธีรชัยแสนแก้วสสอุดรธานีเขตเจ็ดนายกสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือนางเทียบจุฑาขาวขำสสอุดรธานีเขตสิบนายณัฐพลวิถี รองผวจังหวัดอุดรธานีและนายจรูญบุหิรัน นายอำเภอบ้านผือเพื่อแจ้งให้ชาวไร่อ้อยได้รับทราบในเรื่องที่เราเรียกร้องการหีบอ้อย และเดินเครื่องโรงไฟฟ้า ซึ่งได้รับการอนุโลมหีบอ้อยให้หมดท่านได้กรุณาประสานไปยังหน่วยเหนือ อนุมัติให้หีบอ้อยของเราแล้วขอขอบคุณทุกท่าน เกษตรกรชาวไร่อ้อยพอทราบเรื่องทุกคนดีใจโห่ร้องทุกคน มีคำมั่นสัญญาต่อไปนี้ จะมีอ้อยสดมากขึ้นอ้อยไฟไม่จะลดน้อยลง โดยจะทำตามนโยบายของรัฐที่กำหนดซึ่งคาดว่าจะสามารถเดินเครื่องโรงไฟฟ้า และโรงงานน้ำตาลได้ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา ส่วนนายสุภชัยแก้วศรีอายุ สี่สิบ ปีเกษตรกรชาวไร่อ้อยตำบลคำบงกล่าวว่าขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นความเดือดร้อนของพวกเราได้เข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับเราตนทำไร่อ้อยจำนวน สี่สิบ ไร่หากไม่ได้รับการช่วยก็คงหมดตัวเป็นหนี้สินสัญญาว่าจะทำตามนโยบายของรัฐบาลจะตัดอ้อยสดส่งโรงน้ำตาล